สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่ผม OatCraft นะครับในรายการ Channel Studio นะครับผมในวันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft Mod Pixelmon นะครับในเวอร์ชัน สามจุดสามจุดแปด นะครับผมก็เรามาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราก็ขึ้นโครงบ้านกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็
มีแล้วเหรอโครงอะไร
ฮะ
มึงครึ่งโครงกันแล้วเหรอ
เออขึ้นขึ้นไอ้เนี่ยเสาหลักไปแล้ว ขึ้นเสาไว้ขึ้นเสาไว้
เสาขึ้นเสาวาย
อืมเสา
ไปกินกัน
ทุทุยนั่นมันเสา ขึ้นเสาขึ้นเสารู้สึกทำไมมันแหลกๆวะแป๊บนึงนะกูไปปรับอะไรวะทำไมมันรู้สึกว่ามันแหลกๆกันใช้ฟ้าดีกว่ามันจะได้มองไกลๆหน่อยอันนี้ยิ่งปรับยิ่งแหลกเลยแต่ว่าอันนี้จะดีกว่านะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวขอเก็บเวล Pokémon ก่อนแล้วกันนะ
เวล Pokémon มันเท่าไหร่
อ่าเวลโอ้โดนแม่งตีทีเดียวตายเลยเวลยี่สิบเจ็ดเองวะ
ใช้คำว่าเองเหรอวะ
อืมใช่ warp เลย warp เลยอย่างงี้ warp เลยใครมันขุดรูไว้วะผมมี โอ พี แล้วผม warp เลย
มึงแม่งเกรียน
ขี้เกียจเดินอ่ะเดี๋ยวเจอกันไอ้นี่ไอ้อะไรนะรอมันบินได้ก่อนจะไม่ warp ไปครับผมไปเวลดิเฟอร์ไอ้นี่มันนกนี่มันนกเอ่อเก็บผลผลิตแป๊บนะฮะจิ้งค่ะไล่หวารู้สึกว่าสีเหลืองจะเยอะนะเยอะแล้วนะสีเหลืองเนี่ยขอสีดำบ้างได้อะสีดำบ้างได้อะตัวอะไรวะจิ้งจาจิ้งจาเอาโดนท้าเฉยมาสแครตตูดไปทีเฮ้ยนี่เลยแทนเลยแทน skill นี้เลยรออะไรกันล่ะได้ดำมาสิบเจ็ดลูกก็ปลูกปลูกให้หมดครับตอนนี้ต้องเน้นผลผลิตให้ก่อนผลผลิตให้มันได้เยอะๆก่อนแล้วค่อยเอาไปทำทีเดียวเดี๋ยวจะขุดไอ้ต้นสีขาวสีหาอะไรนั่นทิ้งแม่งมันไม่ค่อยจำเป็นเน้นใช้ไอ้นี่ไปครับโอเคไปเวล Pokémon ดีกว่า เฟิร์สทำอะไรวะ ขุด ขุดแร่เหรอ
ขุดเราไม่มีของให้ขุด
แล้วมึงทำอะไร
อ๋อกูมาเก็บเรื่อง Pokémon
อ๋อ
มึงไม่ขุดแร่อะไร
ฮะ เปล่า กูเก็บเวล Pokémon อยู่เหมือนกัน โอ้
ก็มึง
โอ้ ตีกูแรงมากเลยสัตว์ อย่า ชนะเว้ย เจอนกเหล็ก ฆ่ามัน อ้าว อ้าว เฮ้ย ไอ้เหี้ย อ้าว ชิบหาย แม่งเอามาท้าไม่ได้ เอาเข้าใหม่แป๊บ เออ ได้ละ เมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ เอมเบอร์ เผามัน เผามันเลย อย่า สามพัน ดี พี เยอะสัส เวลยี่สิบเก้าแล้วสัส เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นร่างสามก่อนนะ เดี๋ยวเจอ บากอน เอ้ย สนอแลก ไม่ใช่บากอน บวกแม่งเลย ไหวเหรอวะ โอ้ โอ้ย ขอ ขอโทษครับ ตาย ตาย Pokémon กูตาย เหลือแปด ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เหลือแปด สู้หินไม่ได้แน่เลยไฟอ่ะ อืม แถวนี้มีแต่ตัวหินนะ แหม่ เจอนกละ ตายแน่เลยกู เออ ตายจนได้ วาร์ปดิครับ วาร์ปดิครับ ตายแล้ววาร์ปดิ ตายแล้วก็วาร์ปไง เออ ไปครับ กลับบ้าน อืม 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 เต่า เต่า เต่าเยอะจังวะเฮีย เต่าเยอะสัส เสียงอะไรวะ ชูเมเรียน โอ้ เต่าตีแรงเออ เต่าตีแรงเออ เต่าตีแรงมากเลยเออ แล้วก็เปลี่ยนที่ดิ ไม่ทำอะไรวะเนี่ย <coughs> เมื่อกี้นี้เราสู้กับอะไรวะ นกเหล็ก หามันแป๊บ มันไปไหนแล้ววะ ไปไหนละ ไอ้นกเหล็ก เฮ้ย เฮ้ย อันนี้สู้ได้ปะวะ เอา ปลาโดนเสย เฮ้ย สู้ได้ สุดายื สุดายื เฟิร์สไปขุดแร่หน่อย
คูด
หาเพชรมาด้วย
กูบอกเก็บเวลอยู่
โอ้เฟิร์ส อ้าวไอ้นกเหล็ก มา เอ้ย นี่ไง นี่ไงล่วงไปดิ คราฟผิดหรือเปล่าที่ว่าคราฟบอลไม่ได้
อ้าวโอ้กูเจอ Pokémon เซ็นเตอร์แห่งใหม่เฉยเลยว่ะ
เฮ้ย save จุดไว้ดิ รออะไรอะ save จุดเลย กูว่าจะทำรองเท้าเนี่ย หาไอ้นี่ก่อน หาหนังวัวก่อนเนี่ย ทำรองเท้าวิ่งไว
กูวิ่งไปไม่ทันไรเจอเลยเนี่ย
เอ้ย รองเท้าวิ่งไวไม่จำเป็นต้องทำก็ได้มั้ง มี drop อยู่ โอ้คันหลัง คันหลังก็เก่าสิ Fire Fang Fire Fang Fire Fang Yeah level up ละ เฮ้ยได้น้ำตาลว่ะ Sugar and Mary Happy baby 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 Sugar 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 อ่าเหวอะไรก็ไม่รู้ อีเออ ได้อะไรมาเนี่ย ได้ไก่ ตีนกได้เนื้อไก่ เชด โหดศาสตร์รัสเซีย อืม จะตายอีกแล้ว Pokémon ตู อี เจอก็ขุดเป็นเบย เจอก็ขุดมันไปเลย อี ขุดให้หมด อืม อะไร <coughs> กับบ้านเก่าอะไรไม่ได้อยู่ที่บ้าน <coughs> ชิบหายแล้ว skill หมด ตายเลยกู ทำไมไม่เดินกลับมา บอกให้ save save ก็ไม่ save วะ มามามาเดี๋ยว ที พี มาก็ได้ เอ้า กลับมาพอดี Pokémon ตาย <coughs> ไรเบอรี่กลับบ้าน เออเก็บมันไป สีดำกับสีส้มมันไม่เอาไปปลูกวะ เก็บไว้ทำซากอะไรเนี่ย ปลูกไปหมด อืม ปลูก วางตรงไหนปลูก พากลับไปไหนอะจะกลับไปไหนอะ
อ้าวโอ๊ตเจอโปเกมอนเซ็นเตอร์อีกแล้ววะ
เออ
นี่กูเจอสองแห่งแล้วเนี่ย
แถวนี้มันอาจจะหายากก็ได้ แถวนู้นอาจจะง่ายก็ได้
ไปเจอจุดกัน
ทำไมแถวนี้แม่งมีแต่เต่าให้ตีมันเนี่ย
ห่างจากบ้าน
เต่ากับนกเหล็กเนี่ย มีอยู่แค่นี้แหละ เต่า เต่า อี เอ yeah frame bus แทนในหานี่ไปเลย เออ ตรงนี้ ไอ้เฟิร์สเคยลงแล้วเหรอวะเนี่ย โอ้ย ไอ้นั่นกูไม่สู้ กูยอม นี่จิกลี่ปั๊บ แค่ฟรีนี่ เฟรมบัส ฟรายแฟง เอมเบอร์ เอ้ย เอมเบอร์ไม่เข้า ไอ้ยะ โหศาสตร์ เอ้ย ไม่เข้าอีกละ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ นึกว่าแมว แมงดูไกลๆกูนึกว่าแมวเถอะ เจ็ดหมอ จัดง่าว จัดง่าว อาหารจะหมดแล้ว อาหารจะหมดแล้ว อาหารเริ่มต้นหมดแล้ว เหลือสองอันเอง คงต้องหาปลากินอย่างยาวๆ เออ เผามาเลย เผาทิ้งไว้ในกล่องอะ หา หาไก่ด้วยก็ดี ทำฟาร์มไก่ละ เฟิร์สมีป่ะ ไก่อะ มึงบอกมึงมีไหมอะ
อะไร
ไก่อะ
มีแต่ไข่
เออแหละ เอามาปาดิ โห แล้วโอกาสจะติดเป็นไก่มันยากมากเลยนะเนี่ย มึงรู้ไหมเนี่ย <laughs> แล้วมันจะได้ไหมเนี่ย ชิบหายเอ้ย กูกลัวว่ามัน ว่ามันจะไม่เกิดอ่ะดิ ถึงขึ้นเขาครับ นี่เป็นนักปีนเขาโอลิมปิก โดดอย่างเดียว แอมมูโดไม่ฮะ ไม่ฮะ เดี๋ยวพี่หาเองเว้ย พี่จะไปจับด้วยลำแข้ง ไม่เอานกเหล็กอ่ะไม่เอาเลย
อ้าวมีโปเกบอลกันแล้วเหรอ
ไอ้ไม้มันทำแล้ว
โอ้ยทำไม่มั่งที
กูยังไม่ได้ทำเลย เฮ้ย กูกระตุกอะไรเนี่ย โอ้ย กระตุก โห เมื่อกี้กระตุกอย่างหนักครับผม เลยต้องตัดคลิปไป มันเป็นที่ตัวเกมวะแม่ง
เผื่อวะ
เออ ตัวเกมกูอะ คือแม่งกระตุกอะ คือเหมือนมันมอดมัน error อะไรเงี้ย มันก็ทำให้กระตุก แบบมันจะค้าง เดินแล้วก็ค้าง เดินแล้วก็ค้าง อยู่อย่างเงี้ย เดินค้าง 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 เอ้ย อยู่ไหนหมด ไอ้ Pokémon พวกนี้นี่ เจอละ กูสู้ปลาน้ำก็ได้ เอ้ย กูปลาไม่โดนมันได้ไง เอาไฟมาสู้น้ำ แหม ช่างคิดได้นะกูเนี่ย กลับบ้านเกิดเลยทีนี้ แหม เดินหาแถวนี้ดีกว่า Pokémon เดินกลับบ้านแล้วกัน เผื่อจะเจอ Pokémon ให้เราตีเยอะๆอืม โอ้ ไอ้นี่มันกากกว่าแบบวะเนี่ย คอยคิงอะไรเนี่ย โอ้ย เกือบตก เอาไอ้หมู มาสู้กันหน่อยสิ อิช สู้กับหมู ไม่ได้อะไรเลย โอ้ นึกว่าจะได้เนื้อหมูเนื้อหมูเหอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชิบหายแล้ว เฟซทัก คนทักเฟซ เอ้ยฟัก
โอ้เซ็นเตอร์
ฟักทองมันน่าจะกินได้เนาะ มันกินได้ปะ ทำพายอะ ทำพายได้ปะวะ ได้ปะ เออ ได้ใช่ไหม ได้ฟักทองมา เดี๋ยวไปปลูกที่ฟาร์ม เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทำฟาร์มแม่งเลย ฟาร์มอ้อย ฟาร์มหา ฟาร์มเหวอะไร ทำแม่งหมด ไข่อะไร มีไข่อะไร ไข่ไก่ใช่ไหม เออ เอามาปาก่อนดิ เผื่อได้ไก่จะได้ทำฟาร์มไก่แม่งเลย มันจะเกิดไหมเนี่ย กลัวมันไม่เกิดเหลือเกิน เราต้องลองเสี่ยงไว้ไงเดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้ ไข่มันได้จากตัวอะไรวะ มันจะมี Pokémon น่ะที่ได้ตีได้ไข่มันต้องมีเชื่อพี่ดิ แต่ว่าอยู่ที่ว่ามันตีตัวอะไรเท่านั้นแหละ เหรอ ลองมาปาดู ถ้าปาได้ก็โชคดีอ่ะ บอกเลย ถ้าปาได้ไก่ก็คือว่าโชคดีเลยครับ ผมอยากจะบอกว่าโชคดีโชคดี สุขเกษมเปปีขอให้รวยขอให้รวย ถึงบ้านแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บถึงบ้านแล้วเดี๋ยวนึง ไม่ไม่มี Pokémon ดิไอ ทนไอนี่ให้กูตีเลยแม่งเอ้ย Pokémon อะไรก็ไม่รู้ คอยคิง เจออ้อยพอดีเลย เฮ้ยอย่าพึ่งดิทำฟาร์มไก่ก่อนโอ้โหอย่าพึ่งปลาใจเย็น ทำฟาร์มไก่ก่อนใจเย็นใจเย็นแป๊บ เออมานี่มานี่เดี๋ยวปลาเองก็ได้ เฮ้ยพี่มีไข่อยู่นี่หว่ามีตั้งห้ามีตั้งสามฟองตอนแรกเฮ้ยเฮ้ยนก ตีดิเอ้ยไอสัตว์เอ้ยจะตีนกเอ้ย นี่ไอ้นกเวนมานี่ โอ้ โอ้ยกูตายเลย เฮ้ยมันหนีว่ะไม่ตายนี่ว่ะ นี่ไงล่วงไปดิเอ้ยได้ไข่ตีนกได้ไข่ <coughs> ตีนกได้ไข่ เอาไม้ไปไหนหมดวะ ไม้มีไม้ปะ <coughs> ไม้พี่หมดว่ะ เอาไม้มาหน่อยสิ ขอไม้หน่อยสิ โอ้โหจะพอไหมเนี่ย ตายแล้วทำรั้วไม่ได้ทักอัน ใช้นี้ไปก่อนแล้วกัน ใช้หินไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อย เอ้ยเอาไอ้นี่ไปเผาดิ ไอ้เหล็กอะอยู่ในกล่องอะใครมาวางไว้วะไม่เอามาเผา
กูเองอะที่เอาไปวางไว้อะ
เออมึงไม่เผาอะครับพี่
กูหาที่เผาไม่เจอ
ตายแล้ว
ทั้งสองอย่างอะวางไว้หมดอะ
นี่นี่ เดี๋ยวสร้างฟาร์มไก่ก่อน ไม่มีไม้อะ ไม่มีไม้มันก็ต้องใช้หิน แล้วประตูล่ะครับ สรุปกูต้องตัดไม้อีก ดูงี้กูสร้างรั้วสักก็ดีละ คู่ขวด ประตูรั้วไอ้นี่ทำไงวะ ลืมไปละ รั้วไม้อะ มันต้องใช้อะไรบ้างวะเนี่ย รั้วไม้แบบเปิดได้ ทำยังไงวะ ลืมศาสตร์ ดูแป๊บ โง่เลย กูโง่เลย อ้าว อยู่ไหนวะเนี่ย ชี้หายละ หาไม่เจอ รั้วอยู่ตรงนี้ Friend เอ้า เอ้า รั้วไม้จ๋าอยู่ไหนจ๊ะ เจอละ อ๋อ โอเค ทำไปแล้ว อืม ใช้สองอัน ชึบ เบียร์ อ้าว หาย จะปาไข่แล้วนะ ปิ้ว ปิ้ว มันจะเกิดเหรอวะ ไม่เกิดหรอกมั้ง เฮ้ย ตกใจ โอ้ กูปาออกไปนอกคอกแล้วมั้งเนี่ย มัน มันไม่เกิดหรอกวะ ดูท่าละ ไหนไก่มึงวะ ไก่บ้าอะไรตัวเบลเลอร์ โอ้ยติด โอ้ มัน มันเลี้ยง เอ้ย เลี้ยงไก่ไม่ได้อะ ทำไงดีอะไรเนี่ย อยากได้ตัวนี้ว่ะ เนี่ย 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 อยากได้ตัวเนี้ย ฮิปมอนท็อปอะไรเนี่ย เนี่ย ไอเนี่ย โหด จับเลย จับเลย เฮ้ย พี่สู้แม่งไม่ได้ว่ะ มันโหดกว่า มันโหดกว่า ตายแน่เลยกู เฮ้ย ไม่ตายว่ะ อีทิ้ง ไอ้จาด มันตาย <laughs> แม่ง
อย่างนั้นเนี่ย
นึกว่ามันไม่ตาย เอาตาบวกอีกทีนึง แม่งเอ้ย ตายทั้งนั้น เอาไอ้นี่ก็ได้วะ เอ้ย ไม่เอาดีฟ่า ไม่มีตัวอะไรให้จับเลยอ่ะ มี บอลอันเดียว มีอัลต้าบอลหนึ่งอันเองนะครับ จับได้ไหมเนี่ย อืม ดูกันมีตัวอะไรน่าสนใจ จับนกมาดีไหม นกฮูก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวบวกแป๊บ ไม่บวกดีฝ่า เฮ้ย เจอเทรนเนอร์ แต่เลือดกูไม่มี อืม โอ้เลี้ยงไก่ก็ไม่ได้ โอ้เซ็งเบย
เอาเลี้ยงไก่ไม่ได้เหรอ
เออ
จะทำไงอะ
ต้องหาไข่จากนกเอา ปลูกข้าวกินอะ ทำขนมปังเหมือนเดิม มีวิธีเดียวก็คือแบบนั้นเนาะ นั่นแน่ นี่มันเป็นธาตุหินใช่ไหมเนี่ย สู้ไม่ไหวแน่เลย บวกมัน เออ ตายเลยกู กลับไป ไปเอาเลือด ไอ้เครื่อง ไอ้เนี่ยมันขุดได้นะเว้ย ไอ้ First พี ซี เนี่ย เอา พี ซี ไปก่อนแล้วกันนะ
พีซีไหน
พี ซี อ่ะ พี ซี
ไอ้ที่ปั๊มหัวใจอะเหรอ
เออ กูไปถึง พี ซี มึงอะไรวะเครื่องปั๊มหัวใจแล้วมึง
คอมพิวเตอร์ทำไมวะ
เอาที่เอาไว้เก็บ Pokémon น่ะไอ้ศาสตร์
อ๋อมันขุดได้นะ
เออ เอามาให้ละ สองเครื่อง เอ้ย สามเครื่องเนี่ยไม่รู้ไหม
แล้วไอ้เครื่องไอ้เครื่องแลกเปลี่ยน Pokémon นี่ขุดได้ไหม
อ่ะ ขุดไม่ได้ เอ้ย ขุดได้ เครื่องแรกเปลี่ยนขุดได้ แต่ว่า
กูเจอ
แต่ว่าไอ้นั่นอ่ะ ขุดไม่ได้
ไอ้นั่นคือ
ไหน ไอ้ที่ฟื้น Pokémon อ่ะ ขุดไม่ได้ เอา อย่างอื่นขุดได้หมดเลย หา Pokémon ก่อน เออ เดี๋ยวค่อยมาหาคลิปคลิปหน้าแล้วกัน
คือกูอยากได้โปเกบอลมากเลยเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวให้ไมค์ไมค์ทำให้
กูเจอแต่ Pokémon ดิ
เดี๋ยวค่อยมาหากันคลิปหน้ากัน โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย